วันนี้เรามาดื่มนะคะอินดีม อินดีม Coffee นะคะ เป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ เพราะมันมีถั่วเหลือง แล้วก็มีพวกโปรตีน มีเวย์โปรตีนนะคะ ซึ่งมีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการทานกาแฟนะคะ เราต้องทานร่วมกับอาหารอาจจะเป็นขนมปัง wholemeal หนึ่งชิ้นนะคะ หรือบิสกิต แต่ว่าของอินดีมเนี่ยนะคะ มันมีโปรตีนอยู่แล้วนะคะ จะทานได้เลย เพราะว่าการทานดื่มกาแฟเนี่ยมันมันจะมีเขาเรียกว่าสารคาเฟอีนนะคะ มันจะไปซึมที่ตับนะทำให้ตับต้องทำงานหนักนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีอาหารด้วยแต่กาแฟอินดีมโปรตีนของเราเนี่ยค่ะมันจะมีสารอาหารมีพวกถั่วเหลือง มีหญ้าหวาน มีวิตามินดีนะคะ มีแมกนีเซียม วิตามิน B วิตามิน บี ทู ฟาวินนะคะ วิตามินต่างๆเนี่ยครบถ้วนโดยเฉพาะวิตามินดีซึ่งจะช่วย เรื่องระบบกระดูก ปวดหลังเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้นะคะ ช่วยชะลอวัยช่วยผิวพรรณเต่งตึงนะคะ ช่วยบำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์นะคะนะคะ ถ้าเกิดอยากจะดื่มนะคะ ก็เป็นกาแฟที่ครบทุกอย่างเลยกาแฟอินดีมของเรานะคะ อันนี้นะคะน่าทานมากเลยนะคะ สีจะเป็นอย่างนี้นะคะ แทนอาหารเช้าได้ค่ะเนื้อจุไรก็ดื่มแทนอาหารเช้านะคะ มันก็จะตอนเช้ามันก็ทำให้สุขภาพเราดีกระปรี้กระเปร่านะคะ ได้สุขภาพนะคะ ชีสค่ะ ไปเจอกันใหม่นะคะ ค่ะ บ๊ายบาย